ไป ปืนกลยิงกดไว้นะ สวย สวย ไปอีก ไปอีก สวย สวย ยิงกดไว้นั่นแหละ ยิงกดไว้
บรรพบุรุษของเราเนี่ย สละชีวิตมาเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินมาด้วยเลือดเนื้อด้วยชีวิต เลือดทาแผ่นดินกว่าจะมาถึงที่ให้พวกเราอยู่นั่งอยู่กันสบายมีประเทศชาติเนี่ย
ลงไป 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 ลงไป
วันที่ 2 สำหรับการปะทะ 25 กรกฎาคม 2568 ยังอยู่ครบนะครับ ข้าคือนักรบ และเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบก ข้าปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน ข้าคำนึงถึงภารกิจเหนือสิ่งอื่นใด
โอเค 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 เข้าที่กำบัง โอเค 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 เข้าที่กำบัง เข้าที่กำบัง